ก้อยเนื้อพี่น้องมา แซ่บๆ บ่าวแม็ก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้เฮาได้ลาบพี่น้อง ลาบเนื้อแบบก้อยเนื้อ <laughs> ใส่พริกสดพร้อม มีพริกสดแล้วก็อันนี้ลาบแบบภาคเหนือเด้อครับผม ใส่บักแคนนะ พริกลาบ ใส่พริกลาบนะครับผม เนื้อแบบสดๆ แบบแดงๆ เลยพี่น้อง ใส่เลือดลงไปนำเด้อครับผม บักพริกข้าวคั่ว มาทางไกลทางไกล แซ่บๆ บ่าวแม็ก พุ้นน่ะ ผักนางอยากจะน่าจะเต็มพี่น้อง น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง เอาฝากอีกหน่อยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อครับผม มา มา มาพี่น้อง มาแซ่บๆ กับบ่าวแม็กเด้อ เบิ่งเนี่ย บ่าวแม็กใส่เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ แซ่บ สุดยอดเลย <coughs> หอมบักแคนขนาดเลย พุ้นน่ะ โอ้ย คำใหญ่ๆ พี่น้อง เอา ก้อยเนื้อพี่น้องมา แซ่บๆ บ่าวแม็ก คัก ยำถืกบักแคนดังควกอยู่เพื่อน สุดยอด แซ่บบักคักเลยพี่น้อง ทั้งเผ็ดพร้อม แซ่บครับ ได้เรื่องพี่น้อง คักขนาดเลยพี่น้อง สุดยอดเลย แซ่บขนาด แซ่บ โอ้ คักพี่น้อง สุดยอดเลย เมนูนี้กินยามใดก็แซ่บพี่น้อง เอามื้อหน้ามื้อใดพ้อกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม นอนหลับให้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ